ว่าคือลงน้ำแพ็ค
สบายดียามเช้าๆพี่น้อง อาหารเมื่อคืนนี่ กัวปลาซิวกับก้อยกุ้ง ป่นปลาดุกพี่น้องต้มหน่อไม้ แกงหน่อไม้โอ้
โอ้กินเมนู
บ่ต้องอันตัดปลาไหวปลาไหวคืออันผัวเจตวนน่ะ
แต่ยังบ่ต้องตัดบ่ต้องมัด
อืมตัดปลาไหวปลาไหวคือผัวเจตวนน่ะ ตัดปลาไหวปลาไหวคือยายดำน่ะ
อยากลงมากก็โสหมู่ สบายดีพี่น้องหาว่ามักตงมักแตงมี
ไว้ไว้ไว้ไปกินข้าวดิ
บ่หาว่ามักตงมักแตงมี มันบ่เน่าละติ
ถ้ามึงห่อบานนี้กูสิ กำปั้นหยัดปากมึง
ถ้าไผไปเอาบ้าน
นี่ถาน้องชายมันไปเอาเฮ้ย กินโลดต้องไปสนใจน้ำหัวมัน
มันอยากมามันก็มามันโสะซ้ำ
สบายดีพี่น้อง
แต่เธอรู้แล้ว
ปูแม่ก็บ่ตีหาไหม
แม่เกลือเนี่ยไปจองปั่น มันเบามันบอกเป็นตะกิน ไม่ได้ช่องออมขึ้นนี่
ว่ากูบีตัวน้อยๆเพราะว่ามันแต่ว่า บีในหน้าบ่าวหิบนะ ตายบ่กับพี่น้อยมั้ย อืมดำ นอนอยู่ไปแล้วเพียงกระปูไตขู่เนาะกระหลัวกระหลัวหัว กระปูเจ้ย อืมเขาไปสอนแยง แม่บอกว่าไปสอนแยงก็อีร้อย คือใช้สายก็คือ
หมอสิว่าแม่หมอสิพานอนอย่างบ่จักเนาะ
ก็ถือกลิ่นยังดำบ่ ต้มหน่อไม้ ไผอันหาหน่อไม้มาต้ม บ่ไก่ลงแกงเอาตักเสือหนึ่ง นี่ผมไปส่ง เอ็น่ะก็ไปส่งน้องมาอีกกี่ ทางลงชายไปเราลองไปผ่าแกงหน่อไม้ อืม ไปผ่าแกงหน่อไม้อยู่ยังงึ้งเหมือนแต่ว่า มันเป็นอะไรเตะหน้าวะ
หางเงาค้ามมัน แม่บอกเท่นไปได้เราไหวเมื่อวาน อันว่าพื้นขวดเอ็มร้อยนะเห็นเราหยามก็ไหวอยู่ในเงาคามนะ
จักแล้วบ่ให้
หาคิดว่าขวดเป่า
บ่จัก เขาตะเหงาข้ามห้าวแล้วสิลงแย่งแล้วไปเรียวหาทงยาง ห้องเอาน่ะแม่น้องนี่ อืมอืม
ร่มอยู่เหมือนสวยเลยยังบ่มีแดด
จึงผ่าก็ไล่คำผ่า
มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวเขาพี่น้องหมดอีกแล้ว ท่านบ่ค่ายุดนี่มันแล้วพอแห้งอ่ะ
โอ้ยพัฒนาพระหัวมาพัฒนาพระหัวมันซ้ำเถื่อเละเลย
มันจะยุด
บ่หลายแฮ่งมาห้ำตื้ม
เกี่ยวให้มันห้ำหรือเป็นไดขนาดนะของประดำขนาด เราพื้นแค่ขนาด ว่านี่ก็ห้องใส่ บ่ยันพ้นมาบ่เดินก็ยังตัดนำตัดนี่อยู่ บ่มัดบ่ สิมัดอยู่เราอ่ะมันอยากตกไข่มันตกแล้วแหละ
แม่น้องเขาไปไปหามันได้
สิมัดขึ้นอยู่มื้อนี้
มันหื้อแล้วมันมาเลยเนาะดำโอ้ยหมองพอบักแทนจึงบ่ได้เอาไปซื้อกับเขาวเอ้ยว่าอันพ้นนะ ตุกกระตุกอะไรรอว่าจ้ะ
นางเล่นน้ำงัว
ปล่อยงัวใช่ปะ
อืม
นางสิมาเอางัวไปใส่เนาะ
ลงหลุมเหรอ
จะมาเอางัวลงขึ้น เธอเล่นน้ำงัวบ่มึงตาย ตายกินข้าวได้ซื้อไม่แต่บ่ เท่นได้ปะอันดำได้ปลาลงแยงติ อืมขอเหาะได้ทางประมือกูเนี่ยว่า เพื่อมือเช้าหัวมันปวกเพื่อดำมือมันเต็น ตัวหน่อยๆก็เต้น
เหลาเลยมึงรับได้พอ
กินข้าวเด้อเด้ออีเอ้ย
ไป
มึงสิได้ไปขึ้นรถบ่ รถมาจอดอยู่ใช้บอกอ้าแน่อ้าก็สิไล่ <laughs> เอาเอาเอาไปคนละทางเอา ยืนแห้งร้ายขาหักจ้ะ อันนี้นะขวดน้ำอีบวงกินในโคค้ามมึงนะ หายน้ำไปกิน มันอันน่ะอลีอลอนี่เนาะ มึงพ้นตรงมึงก่อนนะ หอดอลีลบเล่งแต่นะบาทนี่ ห้องอันน่ะแม่น้องเจ้าน่ะ
จะตัดแล้วบ่เฮ้ย
ยังไงข้างขั้นแล้ว หนาหลายพวก
เจลงไปตัดอยู่บ่อยู่หลุมนะ
อ่าฮะ
ให้ตัวแดนนั่นดิ ให้ตัวแดน
ได้ผลเหรอ
ให้ตัวแดนกับให้น้อยดิ
ตัวแดงกับไห้น้อยช่วงจำไห้นะกูว่าตัดได้อยู่แล้ว สิตัดบ่ได้แต่ทางน้อง มันสูง สูงแห้ง คัน